สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับครูต่อศักดิ์สว่างตานะครับ กับวิชาวิธีการคำนวณนะครับ เรื่องการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะครับ เรามาดูกันว่า <coughs> วันนี้เราจะเรียนอะไรบ้างนะครับ เราจะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในยุคดิจิทัลนะครับ อย่างปลอดภัยและเคารพสิทธิของผู้อื่นได้อย่างไร 1นะครับ เราจะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ในยุคนี้อย่างปลอดภัยได้ เราต้องมีความระมัดระวัง ระมัดระวังเรื่องอะไรครับ 1 ก็คือการตั้งรหัสผ่าน การตั้งชื่อผู้เข้าใช้งาน นะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างอีเมลนะครับ อีเมลของเราที่เราสมัครไป ชื่อผู้ใช้งานเรานะครับ อย่าให้คนอื่นเดาได้ง่ายๆนะครับ อย่าให้คนอื่นเดาได้ง่าย เพราะว่ามันจะทำให้คนอื่นเนี่ย เข้าใช้อีเมลเราได้ และจะเกิดความการเสียหายภายในภาคหน้าได้นะครับ อย่างเช่น คนที่เข้าไปอาจจะเอาอีเมลเราไป สมัคร นะครับ สมัครอะไรต่างๆ เว็บการพนันหรือว่าอะไรต่างๆที่จะทำให้เราเสียเงินนะครับ เสียเงิน เราจะ แก้ไขวิธี ปัญหานี้โดยคือ ใช้วิธีการตั้งรหัสยากๆหน่อยที่เราสามารถจำได้นะครับ ที่เราสามารถจำได้และ อาจจะเกี่ยวกับเราหรือไม่เกี่ยวกับเราก็ได้นะครับ อย่าตั้งรหัสซ้ำๆเดิมๆอยู่ตลอดเวลานะครับ และเคารพสิทธิของผู้อื่นยังไงนะครับ เวลาเราไปร้าน อินเทอร์เน็ตนะครับ เราไปเจอผู้อื่นล็อกอินค้างไว้อยู่นะครับ Facebook Line อีเมลนะครับ อะไรต่างๆล็อกอินค้างไว้อยู่นะครับ เราไม่ควรเอามาเล่นนะครับ ถ้าเรามาเล่นนะครับ เราจะกลายเป็นผู้โจรกรรมข้อมูลทันทีนะครับ มีความผิดทางกฎหมายนะครับ มีความผิดทางกฎหมายนะ จากพรบคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะเป็นผู้โจรกรรมข้อมูลทันทีนะครับ เราควรจะล็อกเอาท์ให้ผู้อื่นให้เรียบร้อยนะครับ ให้ผู้อื่นเรียบร้อย แล้วก็ ไม่ควรใช้เทคโนโลยีนะครับ ไป ตัดแต่งรูปนะครับ เพื่อโพสต์ ทำให้คนอื่นเขาเกิดความเสียหายนะครับ เกิดความเสียหาย อันนี้ก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ เรามารู้จักคำว่า IT ก่อนนะครับ IT หรือเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ Information Technology นะครับ คือการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์โทรคมนาคมนะครับ เพื่อจัดเก็บค้นหาส่งผ่านและประมวลผลนะครับ ซึ่ง ข้อมูลที่ถูกประมวลผลแล้วจะเรียกว่าสารสนเทศ อย่างเช่น <coughs> เราจะเข้าค้นหานะครับ ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็จะค้นหาคำว่า สมมุตินะครับ การเลี้ยงสุนัข สมมติว่าการเลี้ยงสุนัขละกันนะครับเราเวลาเข้าไปปุ๊บเราพิมพ์ไปว่าทาง google.com นะครับแล้วก็ การเลี้ยงสุนัขใช่ไหมครับวิธีการเลี้ยงสุนัขเขาก็จะขึ้นมาให้นะครับข้อมูลที่ขึ้นมาให้เรานั้นเขาเรียกว่าสารสนเทศนะครับคือข้อมูลที่ถูกประเมินผลแล้วนะครับข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับเชื่อถือได้ถูกประเมินผลแล้วนะครับเราก็ต้องดูว่าถ้าเชื่อถือได้เนี่ยต้องมาจากเว็บอะไรถ้าเรา search จาก Google ก็ส่วนมากน่าจะ เชื่อถือได้นะครับแต่ก็ต้องดูเว็บ ปลายทางด้วยว่าเป็นเว็บแบบไหนนะครับข้อมูลต่างๆเนาะในฐานะที่ครูนะครับคือผู้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศคนหนึ่งนะครับนักเรียนรู้ไหมว่า เราคือพลเมืองดิจิทัล พลเมืองดิจิทัลคืออะไรนะครับเรามาดูกันว่าพลเมืองดิจิทัลคืออะไร พลเมืองดิจิทัลนะครับคือบุคคลที่มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีนะครับและสื่อดิจิทัลเป็นประจำได้อย่างปลอดภัยมีความรับผิดชอบมีประสิทธิภาพมีลักษณะของพลเมือง ดิจิทัลดังนี้ เรามาดูก่อนว่า เรามีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีแน่นอนครับ ยุคนี้น้อยคนนะครับป.4 แล้วนะครับน้อยคนที่ไม่รู้จักสมาร์ทโฟนถูกไหมมีการเล่นเกมการเล่น Facebook การเล่น Instagram การเล่นโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆนะครับบน โทรศัพท์นะครับสมาร์ทโฟนเนี่ยโอ้โหปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้สมาร์ทโฟนโด่งดัง สมัยก่อนนะครับตอนครูเนี่ยไม่มีหรอกสมาร์ทโฟนโทรศัพท์ถ่ายรูปได้ถือว่าเจ๋งแล้วนะครับตอนครูอายุเท่าพวกเธอนะครับก็ยังไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือในการใช้อย่างแพร่หลายเหมือนในปัจจุบันนี้ ก็ยังมีโทรศัพท์สาธารณะนะครับที่ต้องหยอดเหรียญแล้วก็โทรไปหาเพื่อนๆนะครับตอนนั้นก็ มี ช่วงนั้นนะครับที่เป็น เขาเรียกว่ายุคก่อน 90 ยุค 90 แล้วกันนะครับที่ สมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับสมัยนี้ไม่มีแล้ว นักเรียนก็เติบโตมากับเทคโนโลยีอยู่แล้วนะตอนนี้นะครับเติบโตมากับเทคโนโลยีเติบโตมากับสมาร์ทโฟนนะครับ เติบโตมากับอินเทอร์เน็ตนะครับเติบโตมากับ คอมพิวเตอร์นะครับ นะครับ เราก็จะเป็นพลเมืองดิจิทัลแล้วนะครับเพราะมี ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีนะครับและสื่อดิจิทัลเป็นประจำได้อย่างปลอดภัยคำว่าได้อย่างปลอดภัยเนี่ยนะครับ เรามาดูว่าอย่างปลอดภัยคือยังไง ก็คือการที่ครูบอกคือการตั้งอะไร ตั้ง password นะครับการตั้ง password นะครับมีความรับผิดชอบความรับผิดชอบก็คือการเป็นพลเมืองที่ดีนะครับก็คือไม่ไปเอาข้อมูลของคนอื่นมาใช้นะครับมีประสิทธิภาพนะครับก็คือใช้ได้อย่าง คล่องแคล่วนะครับและลักษณะของพลเมืองที่ดีมี2ข้อนะ 1ลักษณะของพลเมืองที่ดีแล้วก็ความรับผิดชอบของพลเมืองดิจิทัลนะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง 1นะครับลักษณะของพลเมืองที่ดี นะครับ ลักษณะของพลเมืองดิจิตอลที่ดีนะครับ 1 ใช้ประโยชน์ ต่อทุกคน ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อทุกคนและตนเอง ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับใช้อินเทอร์เน็ตหรือใช้ สื่ออะไรต่างๆเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับต่อทุกคนเลยแล้วก็ต่อตนเองด้วยในการอาจจะการแชร์ งานให้เพื่อนนะครับแบบครูสอนตอนนี้สอนเรียนออนไลน์อยู่ใช่ไหมก็แชร์งานให้เพื่อนเพื่อนบางคนอาจจะไม่ทันครูสอนหรือ ไม่ทราบว่าวันนี้ครูจะ ไม่ทราบว่าวันนี้จะมีสอนครูคนนี้มาสอนนะครับนักเรียนก็อาจจะแชร์ลิงก์ YouTube ลิงก์อะไรต่างๆที่ครูเขาให้มานะครับที่นักเรียนรู้มาสารสนเทศที่นักเรียนรู้มาก็แชร์ให้เพื่อนได้ นะครับ แชร์ให้เพื่อนได้ต่อตนเองแล้วก็ผู้อื่นด้วย ป้องกันคอมพิวเตอร์นะครับจากภัยคุกคาม อันนี้สำคัญเพราะว่า ถ้าเราไม่ป้องกันคอมพิวเตอร์เรานะครับเราก็จะสามารถโดนเอาข้อมูลนะครับจากคอมพิวเตอร์เราไปได้การวิธีการป้องกันก็คือง่ายๆเลยก็คือแอนตี้ไวรัสนะครับลงไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับลงไว้เพราะว่า ถ้าเราไม่มีแอนตี้ไวรัสเนี่ยไวรัสบางตัวนะครับไวรัสบางตัวนะครับก็จะสามารถขโมยข้อมูลนะครับของเราไปได้ มี ข่าวช่วงหนึ่งก็คือไวรัส ชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถเข้าหาข้อมูลเรานะครับจากสำนักงานอะไรต่างๆเนี่ยเข้าหาข้อมูลจากสำนักงานต่างๆเพื่อ เรียกค่าไถ่เป็นไวรัสเรียกค่าไถ่สุดยอดมากเลยนะครับต้องเรียนไปหาข้อมูลจาก Google ได้เลยนะครับเป็นไวรัสเรียกค่าไถ่ซึ่งถ้าอยากได้ข้อมูลคืนนะครับอยากได้ข้อมูลคืนเราต้องเสียเงินนะครับจำนวนหนึ่งเพื่อให้ ผู้พัฒนาไวรัสพวกนี้นะครับผู้พัฒนาไวรัสพวกนี้ ได้ใช้ไปนะครับได้ใช้ไปเราก็เรียกว่าไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับสุดยอดมากเลยคนที่คิดไวรัสก็เก่งนะครับเก่งแต่ว่าเป็นพลเมืองดีท่านที่ดีไหม ไม่ดีนะครับเพราะว่าเขาใช้ พวกนี้นะครับในการ ละเมิดสิทธินะครับของผู้อื่นนะครับของผู้อื่นผิดกฎหมายนะครับเป็นพลเมืองที่กฎหมายเนาะ เก่งแต่ว่าใช้ความรู้ในทางที่ผิดก็ไม่สมควรนะครับ 3 ก็คือไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวอันนี้แน่นอนนะครับห้ามเปิดเผยแน่นอน ข้อมูลส่วนตัวมีอะไรบ้างชื่อนามสกุลเนี่ยปิดเปิดเผยไหมปิดไม่ได้อยู่แล้วเพราะเพื่อนรู้นะครับชื่อนามสกุลเรานะครับอาจจะชื่อดำดูดีอย่างเงี้ยเด็กชายดำดูดีอย่างเงี้ย คนก็รู้จักกันแล้วว่าคือใคร แต่ ข้อมูลส่วนตัวเราก็มีพวกเลขบัตรประชาชนนักเรียนมีแล้วเลขบัตรประชาชนนะครับ เบอร์มือถือนะครับเบอร์มือถือ บางคนก็ อาจใช้เบอร์มือถือในการโทรมากลั่นแกล้งหรือโทรมา เป็นมิจฉาชีพนะครับเรียกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับในการออก ข่าวนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะในการโทรมาแล้วก็บอกว่าเราติดหนี้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เรามาดูต่อนะ ไม่ใช้เทคโนโลยีสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแบบเมื่อกี้เลยแฮกเกอร์ที่ครูบอกไปนะครับในการสร้างไวรัสเนาะสร้างไวรัสให้คนอื่น นะครับเคารพสิทธิ ผู้อื่นในโลกออนไลน์อันนี้เนี่ยแบบที่ครูบอกไปก็คือ ไม่เอารูปคนอื่นมาโพสต์ว่ากล่าวว่าด่าคนนั้นเอาแคปรูปเพื่อนมาว่าคนนี้แล้วมาตัดต่อกันให้เพื่อนเสียหายให้คนอื่นเสียหายแล้วก็เวลาเข้าไปใช้ ร้านอินเทอร์เน็ตนะครับเห็นคนอื่น login ไว้อยู่แล้วก็ logout ให้เขาเรียบร้อยนะครับ ไม่เสพติดคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนอันนี้สำคัญนะครับ เรา จะเล่นคอมพิวเตอร์เล่นได้นะครับแต่ว่าต้องมี limit นะครับสมาร์ทโฟนเช่นกันนะครับต้องมี limit คือเราเล่น ครั้งละ1ชั่วโมงนะครับหรือว่าอะไรต่างๆเราก็ไปทำกิจกรรมอื่นต่อนะครับไม่ใช่ว่าทั้งวันเราจะอยู่กับสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ รู้เท่าทันสื่อดิจิทัลอันนี้สำคัญรู้เท่าทันสื่อนะครับในโลกออนไลน์และท่องเว็บเนี่ย จะมีข้อความอะไรเด้งขึ้นมาไปหมดเลยโอ้โหเต็มไปหมดเลย กด ตรงนี้นะครับเพื่อรับ iPhone 12 กดแล้วก็เรากดเข้าไปปุ๊บเขาจะให้ใส่ชื่อเบอร์โทรอะไรต่างๆบัตรประชาชนอันนี้เขาหลอกเอาข้อมูลเรานะอย่าไปกดเขานะเข้านะครับเพราะว่าแค่กดแล้วได้ iPhone 12 มันก็กดกันทั้งประเทศแหละนะครับกดกันทั้งประเทศแล้วเขาก็ได้ทั้งประเทศแหละมันไม่ได้จริงๆนะครับมันไม่ได้จริงๆแล้วก็อย่าไปกดห้ามให้ข้อมูลส่วนตัวทางโลกออนไลน์เด็ดขาดนะครับเวลาโพสต์ Facebook อะไรต่างๆเราก็ ควรจะปิดข้อมูลส่วนตัวของเราให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะโพสต์ในรูปนั้นๆนะครับ ข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อย แล้วก็สื่อสารแบบออนไลน์ให้น้อยลงนะครับก็คือใส่ใจคนรอบข้างบ้างนะครับอย่าไปเล่นกับออนไลน์เยอะคนรอบข้างพี่น้องพ่อแม่นะครับเล่นกับเขานะเล่นกับเขาคุยกับเขาบ้างนะครับอย่าไปเล่นคุยในออนไลน์เยอะนะมันจะทำให้เราติดนะครับ ดูยกตัวอย่าง เมื่อได้รับข้อความนะครับคุณผู้โชคดีรับ iPhone 12 กรุณายืนยันสิทธินะครับภายใน5นาทีกรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์เห็นไหมเขาบอกใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ ชื่อจริงนามสกุลและเลขบัตรประชาชนอันนี้ไม่ควรให้เลย ไม่ควรจะให้เลย นะครับไม่ควรให้เพราะว่า อันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวเราจะเอาไปให้ใครที่เราไม่เคยเห็นหน้าไม่ได้นะครับที่เราไม่เคยเห็นหน้าไม่ได้ครูครับผมไม่ให้ที่โรงเรียนได้ไหม โรงเรียนขอไม่ได้ครับโรงเรียนขอคือโรงเรียนครูเขาขอเพราะว่าเขาเห็นหน้าเขาต้องการเอาข้อมูลเนี่ยเอาไปทำ สารสนเทศต่างๆของเขานะครับเอาข้อมูลของเธอไปทำสารสนเทศต่างๆนะ อันนี้คือเราต้องวิเคราะห์ว่าอันไหนให้ได้กับให้ไม่ได้กับพวกข้อความพวกนี้นะครับข้อความพวกนี้คือเราไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อนนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นครูในโรงเรียนหรือไม่ได้เป็นคนที่เรารู้จักนะครับเราก็ไม่ควรให้เขาไป นะครับ ต่อไปนะครับ ความรับผิดชอบของพลเมืองดิจิทัล เรามาดูว่า มีความรับผิดชอบอะไรบ้างนะครับต่อตนเองนะครับตัวอย่างเช่นการตั้งรหัสผ่านที่มีตัวเลขและตัวอักษรเนี่ยการตั้งรหัสผ่านที่มันยากนะครับเราก็ เป็นความรับผิดชอบของเราเองนะครับเพราะว่าเราตั้งให้มันยากๆนะครับเราก็จะคนอื่นก็จะเดาได้ยากนะคนอื่นก็จะเข้าของเราเข้าอีเมลเข้า Facebook เข้า ID อะไรต่างๆของเราได้ยากนะครับ ความรับผิดชอบต่อครอบครัวและผู้อื่นนะครับตัวอย่างเช่นการช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายโดยใช้โปรแกรม Excel นะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันนะครับโปรแกรม Excel ทำอย่างไรนะครับภายภาคหน้าเนาะ ความรับผิดชอบต่อชุมชนและที่สาธารณะนะครับ ตัวอย่างเช่นเมื่อนั่งทำงานในร้านกาแฟหรือ ร้านอาหารนะครับต้องปิดเครื่องและถอดปลั๊กคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยหลังใช้งานอันนี้เป็นมารยาทแล้วกันเนาะความรับผิดชอบด้วยแล้วก็มารยาทด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเรา ไม่ใช้หรือ เสียบปลั๊กชาร์จแบตจนเต็มและเราไม่ควรเสียบค้างไว้นะครับเพราะว่าผู้อื่นจะได้มาใช้ได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นความรับผิดชอบต่อชุมชนและที่สาธารณะ ครับ ก็วันนี้ก็ได้รับความรู้นะครับในเรื่องการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย มามากพอสมควรนะครับ นักเรียนสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บ Google หรือว่า เว็บไซต์ที่มีการเกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีปลอดภัยได้นะครับในการ ดูเรื่อง ความเหมาะสมนะครับในการใช้เทคโนโลยีว่าเราใช้แบบไหนถึงจะเหมาะสมแล้วก็ เรื่อง การใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยเพิ่มเติมแล้วกันครับวันนี้คุณครูก็จะจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ